โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง
กราบเรียน เอ้ยไม่ใช่ครับ นักเรียนครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ ไม่ใช่กราบเรียนแหม กราบเรียนนี่เขาไว้ใช้กับสิบห้าคน สิบห้าบุคคลเท่านั้น ไอที่ดังๆข่าวในทีวีสัก สองสาม วันก่อนเนี่ยไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นการทักทายสวัสดีโดยเฉพาะนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับนักเรียนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ วันเสาร์เป็นวันอาสาฬหบูชา ส่วนวันอาทิตย์ เมื่อวาน ก็เป็นวันเข้าพรรษา นะ ส่วนเรื่องรายละเอียดประวัติอะไรนักเรียนก็ได้เรียนกับครูหมวยไปแล้วใช่ไหมครับแรก นะสำหรับคาบนี้ครูก็ จะมาทักทายนักเรียนนะครับ วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำหรับสัปดาห์นี้ก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการครับท่านผอ.ให้คุณครูทุกคนเรา work from home อยู่บ้านเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เพราะนั้น ครูก็อยากให้นักเรียนได้รีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายบ้าง วันนี้ครูจะไม่มาสอนเนื้อหาอะไรนะครับ ก็จะให้นักเรียนได้พักผ่อนอยู่บ้าน ให้มีโอกาสนักเรียนได้ไปทำบุญได้ไป เอ่อทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนที่บ้าน นะ สำหรับสองวันที่ผ่านมาครูไปทำอะไรมาบ้าง นะครับ ครูก็ไป เข้าวัด ทำบุญตอนเช้านะ แล้วก็เมื่อวานวันเข้าพรรษาครูก็ได้มีโอกาสไปถวาย ถวายเทียนพรรษา แต่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปใช่ใช่ไหมครับนักเรียน เราไม่ต้อง ถวายเทียนแล้ว เพราะว่าสมัยก่อนที่เขาถวายเทียนกันเพื่อที่จะให้พระได้จุด ในกุฏิในศาลาใช่ไหม เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่สมัยนี้เขาก็ประยุกต์ สิ่งของต่างๆ เช่นนี่เมื่อวานครูไป แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูก้มหยิบก่อน นักเรียนเห็นย่ามครูไหม นี่ย่ามครู สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ย่ามเป็นย่ามสมัยครูบวชเนี่ย ครูก็ยังเก็บไว้อยู่เลย เดี๋ยวครูล้วงของในย่ามก่อน ปึ๊บ นี่ โอ้โห เป็นไงนักเรียน นี่ที่ครูไปถวายพระเมื่อวาน เข้าพรรษา ครูไปถวายหลอดไฟ แหม สมัยนี้ พระเราก็ไม่จำเป็นจะต้องจุดเทียนแล้วนะครับ ใช้หลอดไฟเลย ก็ ให้แสงสว่างได้เหมือนกัน นะครับ เนี่ยมีคำกล่าวพร้อม เดี๋ยวนี้เขาเป็นทำเป็นพาณิชย์แล้วเห็นไหมนักเรียนเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ก็ยุคสมัยเปลี่ยนไป แล้วก็เรายังสามารถทำอะไรได้อีกนักเรียน เราสามารถถวายสังฆทาน ถวายสังฆทาน นะ จริงๆสังฆทานนักเรียน สังฆทานแปลว่าทานที่ให้พระสงฆ์ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เราถวายพระเนี่ย ถวายพระสงฆ์ให้เอาไปใช้เนี่ย เขาเรียกว่าสังฆทานทั้งนั้น นักเรียนถวายสบู่ก้อนเดียว สบู่ก้อนเดียวก็คือสังฆทาน นะครับ นักเรียนถวายแปรงสีฟันยาสีฟัน ถวายยารักษาโรค ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายอะไรต่างๆ ก็เขาก็เรียกเป็นสังฆทานได้เช่นกัน นักเรียนเวลานักเรียนไปร้านค้าใช่ไหม นักเรียนจะเห็นที่เขาใส่กระแป๋งใช่ไหม ใส่กระแป๋งสีส้มๆ แล้วก็ข้างในก็ใส่นู่นนี่นั่นนี่นั่น จริงๆแล้ว เราไม่ต้องถวายตามอย่างนั้นก็ได้ ก็อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ ถวายอะไรก็ได้ให้เป็นสังฆทาน ถ้านักเรียนไปซื้อตามร้านค้าตามอะไร เขาใส่ถังมา ให้นักเรียนไปถวายพระใช่ไหม โอ้โห ร้านค้าเขาเอากำไรทั้งนั้นเนี่ย อันนี้เรา ครูบอกว่า มันคือการถวายด้วยด้วยใจนักเรียน ถวายอะไรก็ได้ เรียกว่าเป็นสังฆทานหมด นะครับ นักเรียน ก็นี่แหละเป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับ สัปดาห์นี้เราก็ไม่ต้องมาเรียนสำหรับวิชาครูนะ ไม่ต้องมาเรียน ครูว่าปล่อยให้เธออิสระพักผ่อน ค้นคว้าอิสระเลย อยากทำอะไรก็ทำนะ เป็นการผ่อนคลายหนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันใหม่ อ๋อ ครูก็ฝากงานนิดนึง ไอ้อะไรที่ครูเคยสอนเคยอะไรไปแล้วเนี่ย ให้งานไปแล้ว ให้นักเรียนกลับไปทบทวน กลับไปดูคลิปเก่าๆของครูที่ครูเคยสอนพวกเธอ แล้วหลังจากนั้นก็ทำใส่สมุดให้เรียบร้อย เดี๋ยวโรงเรียนเรามีโอกาสได้เปิดให้เจอกันเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาส่งครูนะครับ ก็อยู่บ้านดีๆนะ เป็นห่วงทุกคน ไม่ต้องไปไหนนะครับ จะต้องใส่แมส แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ดูแลนะครับ เพื่อที่จะให้บ้านเรานั้นปลอดภัย ห่างไกลโควิดนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ